ครับสวัสดีครับผม อยู่กับเรานะครับในช่อง Family Srithaphthai นะครับผม สวัสดีสวยเด้อสวัสดี สวัสดีสวยสวัสดีก่อน สวยบนสูง สวัสดี โอ้ยทั้งสวัสดีทั้งคันเลยนี่ เพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆนะครับวันนี้ วันนี้ก็ตรงกับวันพระนะครับผม ตรงกับวันพระนะครับ ต้นอ้อก็อยากจะไป ขอขมา พ่อใหญ่ด้วยนะครับผม ไปก็ถือพานมาเก็บ เก็บไปเก็บเนี่ยเก็บ เออเก็บมาถือมามาเออมาถือมาเออมาเออถือมา เออถือคอยเออเอาถือเออเออยกสูงเออยกมายกสูง
โหต้นอ้อ ถือตะกร้ามา เลยครับผม
เออยกขึ้นมาเออสูงมา
น่ารักมากครับวันนี้
ยกขึ้นอีก
วันพระนะครับ
ยกสูงเออพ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 อเออยกมา ยกมา เออโน่นพ่อใหญ่อยู่นู่น
มานะครับ
ยก เออเอา เอา
มาดูความน่ารักของน้องต้นอ้อนะครับวันนี้
คอย คอยคอยเอามาเอามาให้พ่อมาให้พ่อมามา มามา มาเอานิ่ง โอ้ลื่นลื่นระวังลื่นเอาเอา เอา ปล่อยปล่อยเออปล่อย เออเดี๋ยววันนี้เราจะมาขอขมาพ่อใหญ่กันครับผม ปล่อย โอ้ยดุน เอานั่งลงนั่งลงนั่งลง นั่งลงดินั่งลง นั่งลง อ้าว พร้อมแล้วใช่ไหมต้นอ้อ ตอนตอนนี้ต้นอ้อนอนลงแล้วนะครับผมจะมาขอขมาพ่อใหญ่ด้วยนะครับ อ่ะบนสูงบนสูงเออสูงเออเอา อ่ะสาธุเด้อในบรรพระเด้อแน่ก่อนเจ้าจิสบัติสมาพ่อใหญ่ น้องต้นอ้อกระจุยเฮ้ยไหนเฮาเอออ่อนพ่อใหญ่สุขภาพร่างกายแข็งแรง เอออายุเวงเฮงเจริญกำคูณเด้อเฮานี่เฮา อ่าโคกัดรมโพรมใจโคกัดมรดกตกทอดสืบทอดจากรุ่นก่อนรุ่นเจ้าถือพ่อใหญ่เออแน่ที่ที่พระเจ้าเคยประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินที่ก็ การละโหสิกรรมนี่ดิ่งกัดเวรกัดกรรมต่อขนอเด้อพ่อใหญ่เด้อแน่ต้นอ้อจูขอขมาได้แน่อ่าขอให้พ่อใหญ่สุขภาพร่างกายแข็งแรงมีกำลังวังชาเด้อพระครูประกรรมคุ้มครองพ่อใหญ่เด้ออ่ามาลูกมาอ่ะ มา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  พ่อใหญ่นะเอาบนสูงจบ บนเออบนเออ อ่าลูกสาวคนโตวันนี้มาขอขมาด้วย อ่ะเอา สาธุเด้อพ่อใหญ่เอ้ยเนี่ยสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อที่นี่ก็คำดองรู้เนี่ยกำคูณกำคูณกำคูณเด้อพ่อใหญ่เอ้ยเนี่ย สาธุสาธุสาธุ เอามาลูกเดินมา เดินมา เออเก่งเก่งเก่ง เฮ้ยเดี๋ยวจะตกเออเอา ยกมา เออยกมายกมา เออ เก่งมากลูกเก่งมาก เออเก่ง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 คอย เอาไม้พ่อเร็ว อ่ะยกไม้พ่อยกไม้พ่อ ยกไม้พ่อ ยกมานี่ยกมานี่เอา เอา
<laughs>
ดีใจครับดีใจครับได้เจอคุณแม่โอ้ โอ้ไป
นี่นะครับผมถ้าแม่กับลูกเจอกันก็จะประมาณนี้นะครับ
เอา ใจดีใจเอา เอาเอา
ตอนนี้น้องต้นอ้อก็ได้นอนลงแล้วนะครับผม
อ้าวโอเคมามาวันจันทร์มา อ่าบนสูงบนสูง อ่าสาธุเด้อแม่ใหญ่วันจันทร์เด้อไงเนี่ยวันพระเด้อไงเนี่ย วันเจ้าบุญ
โอ้
นำเอพวงมาลัยดูกราบสักการะบูชาเด้อ บอกน้องเด้อเนี่ยคำคุณเป็นไงจริงเด้อ อ่า
อ้าว
บัวเด้อ แม่ใหญ่วันจันทร์เอ้ย
นี่นะครับผม
น้องดีใจมากครับ ดีใจมากเลย
ไม่ได้เป็นการทรมานช้างนะครับผม
เอ้า
อันนี้ช้างร้องธรรมชาติครับ
เออเอา เอาสาธุเนี่ย มัทมาเด้อ วันนี้วันจันทร์เด้อเนี่ยครับ โอเคครับผม ครับตอนนี้
นี่นะครับถ้า
เราก็จะไปขอขมา พลายงามนะครับเป็นลำดับต่อไปนะครับผม ตามมาเลยครับ เอา <coughs> เอา โอ้ไม่ใช่ของกินไม่ใช่ของกิน วันนี้จะมาขอขมาหน่อย วันพระวันนี้ อ่าได้ประมาทพลาดพลั้งล่วงเกิน
นี้พายงามก็ตกมันด้วยนะครับนี่
สิ่งหนึ่งสิ่งใด อ่าสาธุเด้อเนี่ย พลายงามโอ้เนี่ยในวันพระได้ในคนเจ้าบุญแต่งเอพวงมาลัย
พายงามตกมันแล้วนะครับ
ดูไว สักการะบูชา พลายงามสิ่งที่คนเจ้าบุญประมาทพลาดพลั้งล่วงเกินมองจี้ ไม่ว่าจะด้วยกายวาจาใจต่อหน้าก็ดีลับหลังก็ดีจาระโหสิกรรมยินกันเป็นกรรมตัวขนมพลายงามเออในอำมังพวกคำคูณจึงเอ็ดจึงเอิมพวกกระดมโพรมใจเอาบุญให้งานดูดูให้งานเดินเดินเดินเงาเด้อคำคูณเด้อเจเด้อ อ่ะจับมาหน่อย เออเอา คำคูณคำคูณคำคูณเด้อนายเด้ออ้าวสาธุสาธุสาธุ
นี่นะครับผมตกมันยังไม่เป็นไรนะครับจับได้สบายครับ นี่ครับดูขมับครับผม
ตกมันครับตกมันแต่ตกยังไม่เยอะอ่ะมาเลยครับ
ยังออกซึมๆนิดหน่อยครับ ทุกวันพระเราก็จะทำแบบนี้ประจำนะครับผม
ถูกต้องแล้วครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล กับครอบครัวของเรานะครับเราเลี้ยงสัตว์ใหญ่นะครับผมสัตว์ใหญ่สัตว์โตถือว่า เป็นสิ่งที่ มหัศจรรย์มากนะครับผม บางครั้งเราก็มีคำพูดคำจาที่ ดุด่าว่าเขานะครับ เราก็ต้องมาขอขมาเขานะครับผม
ใช่แล้วครับ
ต่อไปนี้ก็จะเป็นสิริมงคลครับ
ถ้าเรารักเขาเขาก็รักเรานะครับผม
สาธุเด้ อ อาเกียงสโลเทาเออในวันพระได้ในในคนเจ้าแตงเอพวงมาลัยด้วยในจู
นี่ครับ
กราบไหว้ด้วยใน ไหว้สิริมงคลอันนี้วังควยจอบสัมปัวกูอาจจะเอ็มดมสบุญคุณสุขจิดิงเตียรถสมะเตเตรงจิดิงเตียรถสมุสฟก จิดิงไงจิงเปิลมาเด้อเน่คำคุณจิงไงจิงงำเนื้อนายเด้อเน่ควยจอบสัมปัวเด้อเน่กูกระดมโพลำไส้อันกันเจ้าเด้อ อ่าบุญกันบารมีเด้อเน่สาธุสาธุสาธุเด้อคำคุณคำคุณคำคุณเด้อ อ่าเขารับรู้ได้นะครับทุกวันพระนะครับผม สาธุอ่ะ ไปกันต่อที่ ช้างเด็กนะครับผม เดี๋ยวช้างเด็กก็น้องฟูจิก็จะได้ขอขมาด้วยนะครับไปกันเลยครับ พร้อมยังครับ
พร้อมแล้วครับผม
อ่ะไปเลยครับแม่กำไรก่อนครับผม อ่าตรงนี้ทั้งสองทั้งสองเชือกเลยยืนนั่งตรงกลางทั้งสองเชือกเลย หลังจากที่ต้นอ้อไปขอขมา คุณพ่อกับคุณแม่นะครับ น้องฟูจิก็มาขอขมาต่อนะครับ ขอขมาคุณแม่กำไลแล้วก็น้องต้นอ้อด้วยนะครับผม
ขอบคุณขอบคุณ
เพราะว่าเราได้ ขี่เขานะครับ ขี่เขา สั่งเขาทำนู่นทำนี่นะครับ บางครั้งก็มีประมาทพลาดพลั้งไม่ว่าจะเป็นวาจานะครับผม ทั้งกายทั้งใจนะครับที่เคยล่วงเกินก็ ขอขมาขออโหสิกรรมนะครับอย่าให้มีเวรมีกรรมต่อกันนะครับผมเสร็จแล้วใช่ไหม อ่ะสาธุ อ่า
เออก่อน เราจะวางคำตอนเลยนี่
จะดิ่งกระจีไปเลย
เออ
เออคำคุณคำคุณ อืมยอบสัมปว่ามันเป็นของจ้านาย เออ ให้ขอขมามั่งเด้อเขาบอกอยู่ว่า
วันพระด้วยนี่
เฮ้อ อ้าวยักษ์น้อยรับรู้แล้วพี่จิ เออจุ๊บงวงด้วยโอเคไปที่สุพรรณษา อ้าวพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
อ้าวเข้าไปเลยครับอ้าวสุพรรณษาพี่จิมาแล้ว ขอขมาน้องสานะถ่ายคลิปก็เคยเคยดุเคยว่าก็อโหสิกรรม
สาธุสาธุสาธุเด้อนี่ในในวันพระด้วยนี่ก่อน เราจะความคำตอนด้วยนี่ คำพูด เดินเลย จุ๊บจุ๊บ
เออ คำคุณคำคุณนะสุพรรษาเป็นเด็กดีนะลูกนะ เออเป็นที่รักของพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะ พี่พี่น้องน้อง เอฟ ซี นะลูกนะ เออวันนี้พี่ฟิล์มยังไม่มาอ่า โอเคครับอ้าวฟูจิเข้าไปปิดคลิปหน่อยครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับพิธีกรรม ขอขมาช้าง ทุกๆวันพระนะครับผม อ่าถือว่า เป็นมงคลมากครับผม
เอา
ในการดูแล สัตว์ใหญ่สัตว์โตนะครับสัตว์คู่บ้านคู่เมืองเรานะครับผม อ้าว
ก็อย่าลืม
อวยพรอวยชัยให้ เอฟ ซี หน่อย อืม
ก็วันนี้วันพระนะครับก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ที่สิ่งใดก็ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นตั้งใจปรารถนาทุกประการนะครับผม ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเอา
อ่า ครับสุพรรษากดอย่างเดียวเลย พี่จิพี่จิอยากวิ่งอีกแล้วคิดถึงพี่ฟิล์มแล้วเมื่อไหร่จะมา เออโอ้
เดี๋ยวก็มาเอา
ใช่จะให้จะกดเข้าไปข้างในนั่น โอ้ยไม่เอาแล้วพี่จิไม่เอาแล้วเอาเอาออกมาเอา
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ในช่องอะไรครับ
Family SRITHAPTHAI ครับฟูจิ Channel ด้วยนะครับ
ใกล้จะถึงหมื่น
บาย
sub แล้วใช่ไหม
ใช่ครับ เก้าพันห้าร้อย แล้วครับ
กดติดตามมาเยอะนะครับเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ